เสียดายเด้กล้องบ่ได้ ฟ้าเท่านี้ แฮงเหลียวบ่เห็นได้บัดนี้ <laughs> กล้องแฮงบ่ดีอยู่เนาะแฮงเหลียวบ่เห็นหน้าคนบาดที่นี่
ว่า ไปเปิดไฟข้างบน มันมืดที่แทบไม่เห็นคนงามต้องเปิดไฟเห็นแสงสว่างซอยเนี่ย
ครับผมผมก็ว่าอยู่ มาแล้วคนก็สีสว่างเนาะ
แสงสว่างก็กาขาบติดอยู่
น้ำลายเหยเสร็จได้อีหล่าเด้อ
ต่อไปเลยว่าต้องตรวจงานแล้ว
แปน
นั่งมานั่งตรวจออก
แปนเอือดเติดว่าที่อาจารย์
เนี่ยไฟหลอดไฟตัวนี้อาจารย์
ผมมาพูดสวิตช์แล้วครับอาจารย์
เปิดไฟใส่กับสีหายอีกนะ
ยังก่อนก่อนท่าที่
เองน้ำแม่เวลาไปเป็นเองฮอบ
เอาเดี๋ยวคนหนึ่งยังสลักคาบพี่นี่
คนไหน
<laughs> นี่
เอาชิมแล้วค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้มันเผ็ด เผ็ดแล้วหมดแล้ว
สงสัยเราไม่ได้ใส่ไก่คิดแล้วก็ได้ประมาณใจ
เหรอ โอ้ย ไฟห้องบ่มีเนาะแถวนี้
นี่จะปวดไหล่เนี่ย
บ่ โอ้ยว่ามันอยู่ใน อันฉากหนังจีนน่ะโลด ทั้งม่านทั้ง
แม่จะปวดขาแม่ ว่าตัวแข็งลงที่ไหลต่างหากเนาะ
อีหลาอย่าลำเลยลำไล่เหย อาญาใหญ่เหรอ ไม่ดีล่ะคือฟ้อนงามแต่ว่า
เห็นไหมบอกให้เราไม่ย่างค่ะ เฮ้ยจะปวดใต้ปวดเนาะบอกบอก
ตามเกาะสถสถานการณ์ครับผม โอ้เดี๋ยวไฟอยู่ผู้เดียวงามอยู่ผู้เดียวไอ้บาดที่นี่ ก็ถือไฟอยู่ผู้เดียววะงามอยู่ผู้เดียวได้บัดที่นี่ แล้วสิออก ขึ้นอินเทอร์เน็ตให้วะ แต่ว่าต้องหลังจากเงินล่ะเอ้ยบ่แม่นงานเลิกงานแล้วสิเกินเพราะว่าบ่ได้เอาโน้ตบุ๊กมา ปอด นั่นบาดนี้จบพอดี
สวยสวย